มีอยู่พื้นที่หนึ่งฝนยิ่งตกยิ่ง happy ยิ่งยิ้มกว้างๆเลยเพราะว่ายิ่งตกยิ่งได้เงินใช่ไหม
โอ้ยช่วงนี้นะคะฝนตกแล้วเขายิ่งดีใจกัน เพราะว่าอย่างเข่าเดือนเจ็ด
ครับ
เดือนหกก่อน
ฝนก็ตกพรำพรำเออ
เดือนหกก่อนเดือนหก
ไปเปลี่ยนเนื้อเขาอีก
เปลี่ยนให้เพราะนี่เดือนเจ็ด
จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไหมไม่นับนับตามปฏิทินไทยต้องเป็นเดือนหกอยู่งี้
เออ ก็คือเนี่ยฝนตกพรำๆมาเนี่ยนะคะจะบอ
เออ
ค่ะ
กว่ากบมันออกมา
ครับ
แล้วทีเนี้ยนะคะเขาชาวบ้านเขาบอกว่าถ้ากบออกมาเนี่ยให้นึกถึงเมนูนี้เป็นเมนูกบยัดไส้สมุนไพรอยู่ที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะเมนูนี้เนี่ยคือทางภาคอีสานหลายครัวเรือนเขาก็บอกว่าเขาก็เลี้ยงกบอบๆเนี่ยนะเอาไว้กินกันในครัวเรือนนี่แหละนะคะส่วนพื้นที่ว่างๆรอบบ้านก็ปลูกเป็นพวกพืชผักสวนครัวพืชสมุนไพรเอาไว้ทำกับข้าวหรือว่าเอาไปผสมเป็นยาจึงเป็นที่มาของเมนูเด็ดกบยัดไส้สมุนไพรไทยนะคะอู้สูตรนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วเขาก็สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นแบบบรรพบุรุษแล้วนะพอเห็นหน้าตามันก็น่ากินเนาะสมาชิกกลุ่มแม่บ้านสระกำแพงใหญ่ตำบลสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะคะก็นำสูตรเด็ดของปู่ย่าตายายเนี่ยนะเอามาประยุกต์เริ่มจากชำแหละกบถอดหนังล้างน้ำให้สะอาดเลยจากนั้นผสมสารสารพัดเลยนะคะเป็นสารพัดสมุนไพรทั้งพริกสดตำพริกไทยป่นมีตะไคร้มีใบมะกรูดหอมแดงกระชายกระเทียมเอามาซอยให้ละเอียดเลย
อ๋อ อืม อืม ครับ
แล้วก็จากนั้นเอามาปรุงรสแล้วก็เสริมมะพร้าวขูดลงไปกับเนื้อกบสับให้มันคลุกเคล้ากันเพิ่มความหอมความมันนั่นเองค่ะ
ส่วนผสมอื่นก็จะเป็นเกลือเป็น ซีอิ๊วขาวอะไร แล้วก็มีมะพร้าวนะคะซึ่งจะเป็น ตัวชูรสให้มันอร่อยแล้วก็มีความนุ่มมันออกมันนิดนึงแล้วก็ต้องใส่กะทิด้วย
โอ้นะได้ความหอมความมันแล้วก็ได้ออกมาก็คือเป็นกบยัดไส้สมุนไพรตัวเป้งๆทีนี้เนี่ยยังไม่จบขั้นตอนนะคะนำไม้ไผ่มาหนีบเอาไว้นะหนึ่งไม้เนี่ยมีกบอยู่สองตัวนำไปย่างบนเตาถ่านประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะพอสุกแล้วเนี่ยแน่นอนกลิ่นมันหอมกลิ่นมันจะฟุ้งเลยขายในราคาไม้ละห้าสิบบาทคือตั้งแต่ประกาศขายอู้พวกเราจริงๆก็ซื้อกินได้นะเพราะว่าเขาขายผ่านทางออนไลน์ด้วยมีผู้สนใจสั่งซื้อไม่ขาดสายเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะคะวันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ไม้กลุ่มแม่บ้านทำกันมือเป็นระวิงเลยนี่แหละก็เป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะ
โอ้นึกว่าไก่ย่างนะ
กบ
อ้วนกลมเชียว
มันเหมือนไก่ย่างเหมือนไส้กรอกมันเหมือนอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมนะคะ
แต่มันอร่อยนะเนื้อกบเนี่ยอร่อยจริงๆชอบ
ใช่
ครับ
กิน
เออแล้วที่มันอ้วนกลมเป็นพิเศษเพราะว่ามันอัดแน่นไปด้วยสมุนไพรอะไรอย่าง
โอ้เนี่ยมีสมุนไพรข้างใน
เนี่ย
นี้ไงนะ
ครับ
ตัวเป้งเลย